รู้ยังสบู่สีเขียวใช้สระผมดี สบู่งาดำมะกรูดหอมสบู่เขียวนี่ล่ะครับมีส่วนผสมสำคัญคือน้ำมันมะกรูดจึงใช้สระผมแทนแชมพูได้ช่วยลดอาการคันศีรษะลดรังแคใช้คู่กับครีมนวดผมมิสดีสีอะไรก็ได้จะทำให้ผมสลวยสวยงามจนเพื่อนถามนอกจากนั้นมะกรูดยังช่วยฆ่าเชื้อราบรรเทาปัญหาผิวหนังเช่นลดอาการผื่นคันดับกลิ่นกายนอกจากนี้ยังช่วยผลัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ช่วยให้ดูสดใสผ่องพรรณจนแฟนทักเลยทีเดียว ยังมีน้ำมันงาดำช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนนุ่มอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมสำคัญจึงช่วยฆ่าเชื้อโรคและสมานผิวสรุปนะครับก้อนเดียวคือคุ้มได้ทั้งสบู่ถูกายฟอกหน้าและยาสระผม มิสดีทุกก้อนเป็นสบู่ธรรมชาติปราศจากสารฟอกขาวและสารเคมีอันตรายที่อาจมีผลในระยะยาว รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. D Dong Line ID Mr. D Dong 2 Line ID Mr. D Dong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D
อ่ะกลับเข้าสู่รายการรู้ทันในช่วงสุดท้ายนะฮะมาพูดกันเรื่อง PM 2.5 กันสักนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจนะท่านฟังฮะเพราะว่าเราในบางทีเราไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรแล้วเหตุที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร นะครับวันนี้รู้ทันก็ไปทำการบ้านมาฝากกันอย่างนี้ นะครับท่านฟังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูที่ติดตามกันไว้หน่อยนะฮะ คุณติ๊กตั๊กบอกขอให้ผมสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับขอบคุณมากๆครับคุณวรวัฒน์บอกว่า มีสายบอกว่าส้มจะใช้แผนดาวกระจายดาวกระจายยังไงฮะ กระจายไปอย่างละคนสองคนทั่วทุกจังหวัดนะมันจะชนะได้ยังไง <laughs> ได้ข่าวว่าอาจจะแพ้ทุกจังหวัดอีกเหมือนเดิมนะท่านฟังนะว่าอย่างนั้นกันไปดีกว่ามาเดี๋ยวใกล้ๆแล้วจะมาสรุปสถานการณ์ให้ฟังเอาเป็นว่าตอนนี้ ไปเรื่อง PM 2.5 นะมั้งครับ เนี่ยฮะล่าสุดนี่เมื่อวานนี้ หลังจากที่ผมคุยกับท่านผู้ฟังเสร็จก็ออกไปนั่งนอกบ้านนะครับอันนี้เป็นเก้าอี้หน้าบ้านนะมันเก่าเลยเอาเครื่องวัด PM 2.5 ไปวัดก็เหลือ 39 เท่านั้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ PM 2.5 หมดไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่เป็นร้อยอยู่ตอนเช้าเองอะ ตอนเช้าผมตื่นมาตอนเช้ามีหมอกนะครับแล้วผมก็วัด PM 2.5 เนี่ย ขึ้นไปถึง 100 ซึ่งถ้าเกิน 50เนี่ยถือว่าผิดปกติ นี่จังหวัดปทุมธานีนะซึ่งเขามีข่าวกันว่าที่ลำลูกกาเนี่ยมีคน เผาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการเข้าไปจัดการอย่างรวดเร็ว นะครับจนกระทั่งเช้ามาเนี่ยก็ยังมีอาการมีหมอกนะครับแต่ก็ PM เนี่ยก็สูงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไม่น่าเชื่อช่วงบ่ายกลายเป็นรถทั่วภาพมาแบบนี้นะครับสถานการณ์ที่ว่าเนี่ยประเด็นคือลม นะครับลมก่อนหน้านี้เนี่ยลมไม่มี นะครับมันก็เลยตกตะกอนเรื่องของ ฝุ่นอย่างที่ว่านะครับ อาจารย์เจษฎาเขาก็ไปเคลมแบบนี้ฮะ เขาก็พูดถูกนะพรุ่งนี้อากาศดีเหตุลมแรงไม่เกี่ยวกับรถเมล์ฟรีก็ต้องแซะกันด้วย <laughs> ก็ต้องแซะกันด้วยถามว่าอาจารย์เจษฎาพูดถูกไหมก็ถูกครับไม่ได้ว่าอะไร แต่ถามว่าไอ้รถเมล์ฟรีเนี่ยมันช่วยไหม ก็ช่วยนะครับท่านผู้ฟังเนี่ยมีตัวเลขอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าสามารถลดจำนวนคนใช้รถยนต์ได้ นะครับแล้วก็นโยบายอื่นๆเนี่ยมันก็ดีใช่ไม่ใช่เหรอครับท่านอาจารย์ นะครับในเวลาที่ฝุ่นมันอย่างเงี้ยทำอะไรได้ก็ต้องทำนะครับเพราะมันมีบางคนนี่เขาบอกว่าเพื่อไทยไม่ทำอะไรนี่ไง นะฮะ นะช้าไปน้อยไปสายไปเนี่ยนั่งอัดกันอยู่แบบนี้ทั้งที่เพื่อไทยก็ทำเต็มที่อะไรที่ทำได้ก็ทำคือปัจจัยเนี่ยของเรื่องนี่นะครับมันมี2เรื่องนะปัจจัยในโลกใบนี้คือปัจจัยที่เราจัดการได้ กับปัจจัยที่เราจัดการไม่ได้ นะ อย่างปัจจัยหลักๆของการเกิด PM 2.5 เนี่ยนะผมให้ดูรูปนี้นะ ก็ต้องขอบคุณเพจไทยอาริยาสกุลนะฮะที่ไปทำกันบ้านมาผมก็ไปเอาภาพเขามานะครับแล้วก็คุณไทยก็กรุณาเล่าให้ฟังด้วยว่าสถานการณ์เป็นยังไงซึ่งเนี้ย ท่านเห็นไหมครับนะฮะไอ้ที่สีแดงๆนี่คือฝุ่น นะครับซึ่งในหน้าหนาวนี่มันเกิดอากาศแห้งและความกดอากาศต่ำไม่ได้เกิดขึ้นแต่ในเมืองไทยนะครับ ขึ้นไปทางเหนืออินเดียปากีสถานก็มีแล้วก็อันนี้คือภาพที่ดีขึ้นแล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแดงเถือกกันไปถึงจีนนู่นแหละครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็หลายคนบอกว่าบางคนบอกว่าทำไมจีนไม่เกิด คือบางมณฑลนะครับบางมณฑลก็จัดการได้แต่หลายมณฑลก็จัดการไม่ได้อันนี้คือรูปล่าสุดนะครับ ของวันนี้ของเมื่อวานบ่ายๆแล้ววันนี้ท่านจะเห็นรูปทางซ้ายเนี่ยนะฮะปรากฏว่า เห็นกระแสลมไหมฮะท่านผู้ฟังฮะมันเริ่มพัดกันอย่างนี้จากจีนเนี่ยพัดลงมาที่ไทยเห็นไหมครับ นะฮะโดยภาพรวมเป็นอย่างนี้นะ นะครับอันนี้คือภาพรวมของกระแสของฝุ่น นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเห็นไหม ภาพขวานี่ปรากฏตอนนี้มันไหลไปที่แอฟริกาแล้ว ก็ไปเกิดที่แอฟริกาตอนนี้นะกระแสฝุ่นPM 2นะนี่เป็นสถานการณ์โลกนะผมบอกให้ฟัง เรื่องของกระแสลมนะฮะความกดอากาศแล้วก็บางทีเนี่ยมันไม่ได้เกิดการเผาในประเทศไทย ในประเทศไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็ดูแลกันอย่างดีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องหลายๆเรื่องอย่างเช่นอัตราการเผาอ้อยก็มีตัวเลขชัดเจนว่าลดลงอย่างมาก นะครับลดลงกว่าปีอื่นๆอย่างมากคือการสภาวะการเกิดฝุ่นในประเทศไทยเนี่ยลดลงแต่ว่าปัจจัยภายนอกซึ่งเราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นลมมันพัดมาจากจีนอย่างเงี้ยให้ทำยังไงหรือลมมันพัดมาจากกัมพูชาหรือทางพม่า เราก็เตือนไปนะฮะมันก็ได้แค่นั้นนี่คือปัจจัยภายนอกทั้งหมดท่านผู้ฟังครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยรู้ทันเคยเล่าให้ฟังแล้วสภาวะการเกิด PM 2.5 เนี่ย นะครับเนื่องจากว่าเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมทางฝั่งเอเชียช่วงนี้มันก็เติบโตขึ้นมา จริงๆไม่ใช่เพิ่งมานะครับไอ้ลักษณะของการเติบโตตัวนี้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ปรากฏว่านะจากเดิมที่เคยมีกำลังผลิตอยู่แค่นี้ นะใช้อ้อยแค่นี้ใช้ข้าวแค่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มหมดเมื่อประเทศทางเอเชียวันนี้กำลังเรียกว่าเข้าสู่เรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมต่างๆมันก็เพิ่มขึ้นปริมาณรถก็เพิ่มขึ้น นะครับในขณะที่สภาวะโลกร้อนเนี่ยสำคัญมาก คือเป็นเกราะกันพวกเหล่านี้ ไม่ทำให้มันทำให้เกิดสภาวะฝุ่นที่เคลื่อนที่ไปมาอยู่ในเกราะแก้วอย่างที่ว่าเนี่ย นะครับเกิดความกดดันซึ่งทำให้ฝุ่นเนี่ยมันไม่สามารถจะเคลื่อนที่ไปไหนได้ก็เกิดสภาวะเหล่านี้รวมกันแล้วก็มันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เมืองไทย มันเกิดขึ้นทั่วไปหมดนะครับแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากนานาชาติในการช่วยเหลือตรงนี้ นะครับไม่ใช่อย่างที่นายพิธาเนี่ยนะพยายามจะใส่ กำลังพยายามจะเคลม นะครับบอกเรื่องนี้แก้ฝุ่นเนี่ยแก้ช้าไปน้อยไปสายไปผมพูดให้ฟังว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีขึ้นเป็นนายกนี่4 เดือนเอง นะครับแล้วปัญหามันเป็นแบบนี้ ในส่วนที่เพื่อไทยทำได้ทำไปแล้วท่านครับนะฮะทั้งหมดทั้งปวงทำแล้วและนี่เห็นว่าจะแจกหน้ากากอีก นะทางฝั่งคุณสมศักดิ์เขาจะแจกหน้ากากแต่นี้มันดีขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่แน่ว่าลมมันอาจจะผวนกันมาอีกวันหน้าวันหลังก็ว่ากันไปครับก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเมืองไทยไปเท่าที่ทำก็เท่าที่ทำเต็มที่แล้ว แต่จะให้แบบดีดนิ้วโป๊ะให้มันหายไปเลยผมให้นายพิธามาทำให้ดูหน่อย <laughs> นะถ้าดีดนิ้วแล้วมันเป็นอย่างใจผมอยากให้นายพิธาไปดีดนิ้วโรงงานน้ำมันพืชกับคุณพ่อหน่อย นะดีดให้มันฟื้นกลับมานิดหนึ่งดิว่ามันจะเป็นยังไง นะครับอ่ะทีนี้สถานการณ์ในเมืองไทย เดี๋ยวนะผมก็จะเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิด อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเรื่อง MP 2.5 เนี่ยนะครับ มันเกิดปัญหาหลักๆนี่ เอาแบ่งเป็น2พวกนะพวกหนึ่งเกิดจากอุตสาหกรรมแล้วก็รถยนต์ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆ อีกพวกหนึ่งก็เกิดขึ้นจาก ภาคเกษตรกรรม นั่นเกิดการเผาขนาดใหญ่ซึ่งมันเป็น วิวัฒนาเขาเรียกว่าเป็นประเพณี ที่สืบทอดกันมาทำนาก็ต้องเผา ซังข้าว โทษนะทำนาก็ต้องเผา เขาเรียกอะไรฟางข้าวนะเพื่อจะเตรียมดินเพาะปลูกใหม่เพราะการใช้รถไถมันเปลือง นะครับมันแพงต้องไปเจ้าต้องอะไร หรือไม่ทำไร่อ้อยก็ต้องเผาหรือทำข้าวโพดก็ต้องเผาซังข้าวอันนี้คืออดีตในอดีตนะฮะซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันมีไม่เยอะ มันยังไม่ขยายตัวมากมันก็ไม่มีผลกระทบมากโดยเฉพาะสมัยนั้นโลกก็ไม่ร้อนอย่างนี้ปัญหาฝุ่นจากประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่มีเป็นต้นอย่างเงี้ยฮะ เราก็อยู่กับมันมาไม่ใช่เพิ่งมีนะ 2.5 เนี่ย มันมีมานานแล้วทุกคนครับมีเป็นร้อยปีแล้วจะบอกให้ฟังแต่เพียงแต่ว่ามันไม่รุนแรงเท่านั้นเองฮะ ทีนี้ครับพื้นที่ที่มีปัญหาตอนนี้เนี่ยหลักๆก็คือกทมแล้วก็ภาคเหนือ นะครับซึ่งกทมก็อย่างที่บอกให้ฟังก็เมืองใหญ่ๆเหล่านี้ปริมาณรถมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยต้องบอกให้ฟังว่าเป็นการบริหารผังเมืองที่ห่วยแตกมากๆมันมีผังเมืองเหมือนไม่มีกรุงเทพ แล้วก็ไปโทษใครไม่ได้เพราะสืบเนื่องยาวนานกันมาแบบนี้ ไม่มีการวางผังเดี๋ยวตรงนั้นมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดย่อยรอบเมืองก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นทั้งเมืองหลวงเป็นทั้งเมืองพาณิชย์เป็นทั้งเมืองอุตสาหกรรมรวมกันอยู่ในเมืองเดียวแล้วก็ปรากฏว่ารถยนต์ในเมืองนี้ก็คนอพยพมาอยู่กันมากมาย สันดาปเชื้อเพลิงรถยนต์ก็มีมากอีกนะเพื่อไทยเขาก็แก้พยายามจะใช้ เรียกว่า ขนส่งมวลชนพยายามจะรณรงค์กันแบบนี้ นะส่วนภาคเหนือนะครับอันนี้เป็นปัญหาหนัก จริงๆหนักมาทุกปีตั้งแต่สมัยนายประยุทธ์แล้ว นะครับตั้งแต่สมัยนายประยุทธ์แล้วอย่างเช่นภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ ทั้งหมดทั้งปวงปัญหาหลักๆของภาคเหนือคือการเผา จากที่สูง นะครับแล้วมันก็ลงมาอย่างที่ต่ำอย่างเช่นเชียงรายหรือเชียงใหม่ ก็เลยเป็นเมืองที่สะสมควันพิษและโดยหลักๆตัวนี้มันเกิดจากการเผาบนที่สูงทั้งนั้นเลยนะมันครับ แล้วก็เผามานานแล้วอย่างที่บอกให้ฟังเพียงแต่วันนี้นะครับ จากการเพาะปลูกเพื่อขายในประเทศมันขยายความไปเป็นการเพาะปลูกเพื่ออุตสาหกรรมปศุสัตว์ด้วย ไม่ใช่แค่ขายข้าวโพดแล้วเป็นการทำปศุสัตว์นะฮะเรียกว่าเอาอาหารพืชอย่างเช่นข้าวโพดเนี่ยเอาไปป้อนโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อส่งออกอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นมันจำเป็นเหลือเกินครับที่ต้องมีการขยายพื้นที่ปลูก ถ้าย้อนไปนะบางนะ <laughs> เรื่องนี้มันเรื่องการขยายพื้นที่ปลูกเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ประเทศเราเนี่ยเริ่มขยับจะทำเรื่องการเกษตรพื้นฐานให้กลายเป็นลักษณะเกษตรกึ่งอุตสาหกรรม ตั้งแต่ปี 2510 นะท่านบังครับ ตอนนั้นบรรดาโรงงานบรรดาพ่อค้าต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีไอเดียเรื่องเกษตรพันธสัญญากันมาตั้งแต่ตอนนั้นไอ้ตัวนี้สำคัญทีเดียว นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าระบบพันธสัญญาซึ่งพ่อค้าเอาเปรียบเกษตรกรน่ะ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2510 ใช่ไหมครับแล้วก็มาจนถึง 2518 เนี่ยนะบริษัทผลิตอาหารสัตว์ต่างๆก็เริ่มลงทุนเลี้ยงไก่ด้วยระบบฟาร์มอุตสาหกรรม อ่ะเริ่มมาแล้วเห็นไหมฮะ ระบบเกษตรพันธสัญญาก็ถูกมาผูกเข้ากับเรื่องนี้ให้เกษตรกรกลายเป็นผู้ปลูกเป็นผู้ไปปลูกไปทำแล้วโรงงานแล้วก็พ่อค้าใหญ่ๆเหล่านั้นก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ นะ2530 ใช่ไหมครับมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 6 เปลี่ยนจากการขายในประเทศไปสู่การส่งออกเนี่ยครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นะก็เลยถูกยกตำแหน่งให้เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ทีนี้อุปสงค์เพิ่มขึ้นอุปทานก็ต้องตามมา การขยายตัวของพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ข้อมูลจาก Greenpeace เล่าให้ฟังปี 45 เนี่ย นะครับเรายังไม่เห็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวนมหาศาลนะตอนนั้น ถ้าไปดูแผนภาพพื้นที่มลพิษ PM 2.5 ตอนนั้นก็เรียกว่ามีอัตราส่วนผกผันตามกันยังไม่มีความเข้มข้น สักเท่าไหร่ ตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นะพอปี 47 ท่านมาครับค่าความเข้มข้นของ PM 2.5 เนี่ยเพิ่มมากขึ้นปรากฏว่า เป็นไปตามพื้นที่การขยายตัวของการปลูกข้าวโพดที่ว่า 50 จนถึงนะ50 จนถึง 45 เนี่ย ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นนะฮะ4 เท่า พื้นที่การเกษตรเพาะปลูก เรื่องนี้เฉพาะข้าวโพดอย่างเดียวนะจาก 600,000 ไร่กลายเป็น2 ล้านกว่าไร่ ในปี 50 นะครับแล้วก็มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขยายขึ้นไปบนพื้นที่สูงเพราะว่า ดูแลง่ายใช้น้ำน้อย เก็บเกี่ยวผลผลิตได้รวดเร็ว นะครับนี่เรานะพื้นฐานเบื้องต้น มันมาพีคเอาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับช่วงสมัยนายประยุทธ์เป็นนายกนะครับ ปี 2557 ถึงปี 66 นี่ข้อมูลจากกรีนพีซนะ <laughs> เห็นไหม นายกลุงตู่ สนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยนะครับ หลังจากปลูกข้าวแล้วเนี่ยนะให้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้เลิกทำนาและหันไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดทั้งปวงนี่ก็เป็นผลประโยชน์กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่นะขายเนื้อสัตว์ส่งออกทั้งนั้น นะครับในที่สุดแล้วก็คือการเอื้ออุตสาหกรรมปศุสัตว์ให้เติบโตเร็วกว่าปกตินั่นเองในขณะเดียวกันนะมันครับถ้าย้อนกลับไปปี 47 ก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยฮะโครงการยุทธศาสตร์ความร่วมมือเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่น้ำโขงเกิดขึ้นปี 47 ซึ่งไอ้ตัวนี้เป็นต้นเหตุนะครับทำให้การขยายปลูกไร่ข้าวโพดเอาไปเลี้ยงสัตว์นี่เกษตรพันธสัญญาลักษณะแบบนี้ขยายไปยังต่างประเทศเพื่อนบ้านเราทุกวันนี้ ที่วันนี้เราหยุดการเผาในบ้านเราแล้วแต่เราไม่สามารถหยุดการเผาในประเทศเพื่อนบ้านเราได้ก็เพราะมันมีเกษตรพันธสัญญานี้ข้ามแดนไปอยู่ในประเทศอื่นๆรอบประเทศไทย นะครับมาจากนี่แหละครับยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่น้ำโขงซึ่งตัวนี้ครับนะผนวกเอาประเทศต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะประเทศลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเข้าอยู่ในสนธิสัญญาตัวนี้ ได้แก่ไทยมาเลเซียลาวเวียดนามกัมพูชาครับแล้วประเด็นสำคัญของจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็คือการนำเอาเกษตรพันธสัญญาเนี่ยไปสู่ ประเทศเพื่อนบ้านพูดง่ายๆว่านอกจากประเทศไทยแล้วยังไปส่งเสริมให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับปลูกข้าวโพดเพื่อจะได้เอามาขายนะเข้าโรงงานอาหารสัตว์ประเด็นสำคัญ นะครับ ของ คงยุทธศาสตร์ร่วมมือเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าแม่น้ำเจ้าอิรวดีแม่น้ำโขงเนี่ยครับประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คือการเรียกว่า เอื้อประโยชน์ เรียกว่าสามารถจะนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยโดยเสียภาษี 0% พูดง่ายๆเหมือนปลูกในประเทศไทยทุกอย่าง นะครับประเด็นก็คือว่า <laughs> ครับการนำเข้าข้าวโพดเนี่ยนะครับถ้าจะเอามาบำรุงบำเลอให้มันผลิต อาหารสัตว์มากๆเพื่อให้สัตว์นี่เติบโตไปแล้วไปส่งขายจำนวนมากๆนี่ประเทศไทยอย่างเดียวมันไม่พอ เฉพาะพื้นที่ปลูกข้าวโพดในเมืองไทยอย่างเดียวหรืออาหารสัตว์อื่นๆในเมืองไทยอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับต้องก็ต้องนำเข้าถ้านำเข้ามันก็จะมีภาษี ดังนั้นนะครับรัฐบาลนายประยุทธ์ปี66ตั้งแต่ปี47ถึงปี66นายประยุทธ์ก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้นั่งเป็นที่ปรึกษาและก็น่าจะเป็นคำปรึกษาว่าควรจะส่งเสริมอาหารสัตว์เหล่านี้เพื่อให้นะบริษัทเหล่านี้ได้มีต้นทุนถูกลงไม่ต้องนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศปลูกในไทยนะครับใช้ของไทยไทยเจริญชัยโยเป็นอย่างนั้นนอกจากไทยแล้วก็ยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะอาศัยความร่วมมือลุ่มแม่น้ำที่ว่านั่นแหละครับนะครับสามารถนำเข้าได้โดยไม่ต้องเสียภาษีมันก็เหมือนปลูกในไทยทุกอย่างเนี่ยครับพื้นที่การเกษตรที่มันมีการเผาเนี่ยมันก็เลยกระจายไปกันทั่ว ทั้งพม่าเขมรลาว สุดท้ายถึงเวลาเข้าไปจริงๆฮะประเด็นของการจัดการเรื่องนี้ ถ้าทำเกษตรพันธสัญญากันให้มันยุติธรรมให้มันถูกต้องนี่คือเรื่องของในอดีตนะปัจจุบันนี้น่าจะดีขึ้นแล้ว ในอดีตเนี่ยปรากฏว่าเกษตรกรนี่ถูกเอาเปรียบอย่างที่เล่าให้ฟัง ไปสัญญากับเขานะให้เขาปลูกแล้วเดี๋ยวจะมารับซื้อนู่นนี่นั่นเกษตรกรก็ฝันหวานแล้วครับว่าจะมีกำไรแน่นอน ปรากฏว่าปลูกเข้าไปจริงๆพอไปขายปั๊บโดนหักค่านู่นค่านี่อย่างที่เล่าให้ฟัง นะ ก็ตายแล้วนะเงินทองเหลือไม่มากก็ต้องประหยัดนะครับทีนี้ประหยัดปั๊บเนี่ยนะสิ่งแรกที่ต้องประหยัดก็คือค่าปุ๋ยปุ๋ยนี่ก็ต้องไปซื้อเขาอีกอะ ซื้อไอ้คนซื้อไอ้คนที่มาซื้อข้าวโพดมีปุ๋ยขายด้วย ก็ซื้อก็เป็นหนี้เขาเป็นหนี้เขาทีนี้ทำยังไงจะให้ปลดหนี้ได้ ก็ต้องประหยัด ลดต้นทุน ปุ๋ยไม่ใช้ครับท่านผู้ชมครับก็ทำไร่เลื่อนลอยสิครับเพราะว่าพื้นที่การปลูกเนี่ยบางทีปลูกซ้ำที่เดียวหลายๆครั้งดินมันจืดต้องใส่ปุ๋ยถ้าไม่อยากใส่ปุ๋ยก็ต้องขยายพื้นที่ไปปลูกที่ใหม่ ก็ทำไร่เลื่อนลอยนี่เป็นต้นเหตุหนึ่งนะครับทำให้ป่าไม้ทางเหนือของเรานี่ แทบจะโกลนกันเลยทีเดียว ภูเขาจังหวัดน่านนะท่านฟังจำได้ไหม เราเคยไปเที่ยวน่านไปเที่ยวอะไรสมัยก่อนเนี่ยภูเขาเขียวเลยเดี๋ยวนี้ท่านไปดูนะครับเป็นดินหมดแล้วเนี่ยครับผลจากเกษตรพันธสัญญาการทำไร่เลื่อนลอยพวกนี้ นะชาวบ้านไม่มีทางเลือกเมื่อเข้าติดกับดักการหนี้สินแล้วนะอะไรทำได้ก็ต้องทำไม่งั้นนะฮะ เป็นหนูถีบจักรปั่นเงินให้นายทุนอ่ะ ก็ปั่นอย่างนั้นนะครับจนกระทั่งเขาหัวโล้นหมดลูกแล้วทีนี้เรื่องของการเผา นะครับถ้าใช้รถแทรกเตอร์ไปไถหรืออะไรเงี้ยก็เป็นต้นทุนที่สูงเพราะนั้นเขาก็จะใช้วิธีง่ายๆของเขาคือเผา นะครับเผาซังข้าวโพดเพื่อเคลียร์พื้นที่ปลูกใหม่ นั่นแหละครับเป็นต้นเหตุแล้วมันก็เกิดแบบนี้ในพื้นที่ทั้งนอกเมืองเนี่ยนะฮะทั่วไปหมด ทางเหนือ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับกทมนะมันจะมีลงมาบางส่วนแต่ทางเหนือพี่น้องทางเหนือฟังไว้ นะเรื่องราวเหล่านี้ท่านฟังครับ นะครับ สรุปอย่างนี้ครับท่านฟัง นะครับระหว่างปี 58 จนถึงปี 63 5 ปีนะในรัฐบาลนายประยุทธ์ปรากฏว่านะครับอุณหภูมิอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่า พื้นที่ปลูกข้าวโพดมากถึง 10.6 ล้านไร่นะครับมีพื้นที่ปลูกข้าวโพดขนาดนั้นนะ 10.6 ล้านไร่ท่านคิดเอาแล้วกัน ขณะเดียวกันรัฐบาลของนายประยุทธ์ก็สนับสนุนนะฮะให้บริษัทของไทยไปขยายการลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในภาคเหนือตอนบนของไทยตั้งแต่ปี 45 ถึง 65 เพิ่มขึ้นจาก 600,000 ไร่เป็น 2 ล้านกว่าไร่เพิ่มขึ้น 4 เท่าอย่างที่ว่านั่นแหละครับท่านผู้ฟังครับ ในขณะที่ฝุ่นพิษข้ามแดนมาทางเหนือของไทยก็อย่างที่เห็น นี่คือเรื่องราวของ MP 2.5 เล่าทั้งภายในและภายนอกบริบทโดยรวม นะครับของภูมิภาค ซึ่งมันเกิดสภาวะอย่างนี้กันทั่วไปหมดและบวกกับสภาวะภายในของบ้านเรา ซึ่ง <laughs> เป็นการบริหารจัดการที่ต้องบอกว่าผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งของรัฐบาลนายประยุทธ์ซึ่งบังเอิญ อยู่นานซะด้วย อยู่ 8-9 ปีนะครับความบรรลัยชิบหายสร้างเอาไว้ในกับประเทศเต็มไปหมดท่านผู้ชมครับ โอเควันนี้เนี่ยจริงๆก็จะมีเรื่องที่จะมาพูดกันอีกนะฮะ เอาไว้วันหลังนะบังครับวันนี้ เป็นห่วงเรื่องเนี่ย หัวใจอยู่ นะครับว่ามันจะผิดปกติอะไรไหมแต่ดูแล้วไม่มีอะไรนะฮะแต่ผมว่าหยุด เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงวันนี้ต้องขอหยุดเร็วนิดนึงนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพบกันใหม่วันพุธดีกว่า เดี๋ยวมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพุธสวัสดีครับ
เรานั้นรู้ทัน
เดี๋ยวมีคอมเมนต์จากป้าเล็กมาเล่าให้ฟัง เนี่ยช่วงที่กำลังแถมกันช่วงปีใหม่นี้ป้าเล็กที่ขายดีมากนะครับท่านฟัง โดยเฉพาะอโรแมนตินเนี่ยลูกค้าแกเยอะเลยทีเดียวนะป้าเล็กเขามีของแถมเฉพาะด้วยนะท่านฟังลองสอบถามกันดูอ้าวแกก็เล่ามาอย่างนี้ฮะว่ามีลูกค้าที่มาจากอเมริกา นะครับนานๆจะกลับมาสักทีช่วงปีใหม่ก็กลับมาฮะมาเยี่ยมเยือนเมืองไทยแล้วก็จะกลับไปอีกทีก็ประมาณเดือนหน้าปรากฏว่ามาสั่งของป้าเล็กเยอะเลยแล้วก็นะสั่งเซรั่มไปใช้ด้วยเซรั่มนี่ท่านฟังหลายคนนะใช้แล้วติดใจแล้วกลับมาซื้อช่วงปีใหม่เนี่ยเป็นโหลๆเลยเป็น10ขวดเป็นอะไรเงี้ย นะครับเขากะไปใช้ทั้งปีเลยเพราะช่วงนี้มีของแถมไง ใครจะเลียนแบบก็ไม่ว่ากันนะครับเก็บไว้ได้นานนะมาสินค้าเหล่านี้นะเก็บได้ไม่ต่ำกว่า2ปีนะมั้งนะครับ ทีนี้ก็เขียนชมกันมาแบบนี้ครับบอกว่าป้าก็รู้ผมใช้ทั้งสบู่และยาสระผมของคุณโด่งมานาน6ปีแล้ว6ปีแล้วนะครับตั้งแต่ ผมเริ่มทำรายการใหม่ๆนู่นนะ 6-7 ปีที่ผ่านมา ยาสระผมที่ใช้นี่ผมของผมไม่เคยร่วงเลยชอบมาก แล้วก็ติดต่อกันมาว่าจะส่งวันไหนบอกเธอเบอร์โทรด้วยอะไรประมาณนี้นะป้าเล็กก็ นะครับขออนุญาตแล้วให้เอานำมาออกอากาศเล่าให้ฟังแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณภาพสินค้าของมิสเตอร์ดีทุกตัวนะครับฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-384-1222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ